ค่ะ มาทางจังหวัดอุดรค่ะ กับการฝึกอบรมซอยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำค่ะ จังหวัดอุดรธานีฝึกอบรม Unit School เพิ่มทักษะให้แก่กำลังพลในการใช้เรือ และก็ซอยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ เพื่อให้กำลังพลมีความพร้อมที่สิซอยเหลือประชาชนเมื่อเกิดเหตุค่ะ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 จัดกำลังพลเข้ารับการฝึกอบรม โครงการจิตอาสาภัยพิบัติ บูรณาการความร่วมมือ บริหารจัดการสาธารณภัย เสริมสร้างความชำนาญ และประสบการณ์การซอยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย ณ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 14 อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นการฝึกอบรม Unit School เพิ่มทักษะให้แก่กำลังพลในการใช้เรือและซอยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ เพื่อให้กำลังพลเนี่ยค่ะ ได้มีความพร้อมและเกิดความชำนาญ เตรียมออกซอยเหลือประชาชนทันทีที่เกิดเหตุ ซึ่งหน่วยก็ได้บูรณาการความร่วมมือกับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 24 ฝ่ายปกครอง ตลอดจนประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ค่ะ
กิจกรรมในเทื่อนี้นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนวิทยากรมืออาชีพ จากส่วนราชการในพื้นที่ บ่ว่าสิเป็นสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุดรธานี แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ประสบการณ์ พัฒนาทักษะเจ้าหน้าที่ในการเตรียมรับมือสถานการณ์ หากเทื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหว หรือว่าสาธารณภัยอย่างอื่นนะคะ ตลอดจนสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ในการรักษาความปลอดภัยต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินนะคะ อีกทั้งเป็นการพัฒนาเครือข่ายกู้ภัยภาคพลเรือนพร้อมด้วยค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงหน่วยทหารในพื้นที่ ให้เกิดการปฏิบัติการร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดว่าซั่นค่ะ เอา บ่ว่าสิเป็นทหารหรือพลเรือนนะคะ กะซ่อยเหลือพี่น้องประชาชนตลอดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ